เวลาที่เราอ่ะสร้างบ้านเนี่ยหน้าของบ้านเนี่ย ถ้าไม่นับว่าตึกแถวหรือทาวน์เฮาส์เนี่ยข้างหน้าต้องกว้างสว่าง เขาเรียกเท้ากวงปลายเท้าต้องกว้าง หน้าของโต๊ะทำงานต้องกว้างเรียกว่าเท้ากวงนะ ถ้าเท้ากวงสว่างสดใสมีแดดมีแสงเห็นแสงเข้ามา
แดดก็มาแล้ว
เท้ากวงนี้แปลว่า ดีเพราะฉะนั้น สร้างบ้านอย่าไปสร้างโรงรถหรืออะไรที่ปิดจน ทึบไปหมดข้างหน้าเข้าใจไหมเนี่ยอย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นที่ที่สำคัญ กระถางนี้เขาไม่ให้ใช้แล้ว เป็นกระถางไหว้ฟ้าดินเก่าแก่ศักดิ์สิทธิ์นะฮะทำไมกระถางต้องมีสามขา ถ้ามีสี่ขามันจะโยกเยก เห็นไหม ทำไมมีสี่ขาโยกเยกมีสี่ขามันต้องมั่นคง เพราะว่าในสมัยโบราณ ในสมัยโบราณ พื้นดินเขาไม่ได้ใช้กระเบื้องแบบนี้ เขาไม่ได้ใช้หินแบบนี้เขาใช้ดินแล้วก็ทุบให้มันแน่น
อืม
เวลาโดนน้ำหรือบางทีมันชื้นเนี่ยมันจะยุบ ถ้าใช้สี่ขามันจะโยกไปโยกมาไม่เชื่อเราเวลาไปนั่งกินสตรีทฟู้ดบ้านเราอ่ะข้างถนนเวลาปู ปูไอ้โต๊ะสี่ขามันจะโยกไปโยกมาแต่ถ้าเป็นสามขาตรงไหนยุบก็ช่างมันไม่มีโยกเยกมันก็ มันเป็นภูมิปัญญาของจีนโบราณ เขาเลยใช้สามขาบางครั้งได้ยินไกด์เล่าอธิบาย บ้าง บางคนอธิบายบ้างว่าเป็นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อันนี้ไม่เกี่ยว ก็เทาหิงนิดหน่อย นะฮะนั่นคือเป็นภูมิปัญญาเข้าใจอย่างอ้าวรอแดดมา คำนับครั้งที่หนึ่งต่อฟ้าดิน คำนับครั้งที่สองต่อธูปหอมและกำยาน คำนับครั้งที่สาม